สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เลขเด่น10เซียนลิขิตมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ งวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 เลขเด่นงวดนี้เด่น26นะคะ26นี้ก็ต้องเป็น66หรือ99หรือ26หรือ29นะคะนี่คือเลขหน้าปกนะคะ งวดที่แล้ว มา24นะคะก็ ตัวข้างในนั้น มี46เด่น46แล้วก็44นะคะ แต่ว่าเลขหน้าปกงวดนี้มา26ต้องเป็น66หรือ99นะคะหรือ29 26นะคะ เรามาดูเลขข้างในเลยจ้า10เซียนลิขิตนี้จะ งวดที่แล้วเอามาให้ชมครั้งหนึ่งนะคะจะออกแต่ตัวเด่นนะคะตัวเด่น5ชุดนะคะ ยอดเซียนนะคะถล่มรางวัลที่1มี5ชุดมี24 22 2 0 2 5 2 7ดับไม่เกิดก็คือ9นะคะ สองตัวมาตัวก็คือดึง6มานะคะ อันนี้เป็นเลขท้ายนะคะเลขท้าย2ตัว ที่แอดว่ามา5ตัวก็มี61 64 62 66 60 65 67แล้วก็68นะคะ นี่คือเลข ท้าย2ตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็อันนี้ก็คือ เลข รางวัลที่1นะคะ421หรือ423นะคะเด่นสุดก็คือ426ท่านชอบตัวไหนเอาไป พิจารณาดูนะคะ ถ้าเอามาให้ชมตอนกลางวันก็มักจะมีปัญหาเรื่องเสียงรอบข้างนะคะ เพราะว่าบ้านอยู่ในเมือง อยู่ในชุมชนเนาะ งวดนี้มีเลขเด่นนะคะก็คือ 611 หรือจะเป็น 612 นะคะ หรือจะเป็น 614 แต่ว่าบางสำนักเขาว่า 4 ดับ หรือจะเป็น 611 ก็ให้เอาไปพิจารณานี่คือเลขเด่น 10 เซียนนะคะ 10 เซียนธกส.เด่น 7 นะคะ หลักหน่วยมา 0 มา 3 มา 4 นะคะสอยิ่งเจริญนะคะ อันนี้เลขท้าย 2 ตัว หลักหน่วยมา 1 2 แล้วก็ 5 ท่านชอบตัวไหน นี้ คือหนังสือหวย 10 เซียนลิขิตนะคะ เอาไปพิจารณาดู บน เด่น 1 แล้วก็ 5 นะคะนี่ หลักร้อย 410 458 ส่วนเลขท้าย 2 ตัวก็ดึง 6 มา อีกสำนักที่แล้วก็มา 6 นะ นี่ค่ะ ดึง 6 กับ 7 มา 10 เซียนนี้ดูง่ายนะคะดูง่าย 2 ตัวนี้ต้องมานะคะคือเลข 2 กับเลข 1 เลข 2 กับเลข 1 นี้มาแน่นอนไม่บนก็ล่างแต่ว่าแอดชอบ 2 มาล่างนะคะ 2 อาจจะมาล่างนะคะ ท่านจะเชื่อหรือไม่ 2 ว่าจะมาล่าง อันนี้ธกส.นะคะอันนี้ออมสิน แต่ว่าก็ไม่แน่เนาะ เลข ตัวนี้อาจจะมาแน่นอนนะคะนี่ นะคะ เป็นเลขธกส.ออมสินอาจจะมาเลขข้อมูลรางวัลที่ 1 เป็นเลขข้อมูลรางวัลที่ 1 ก็ได้นะคะ781นะคะ หรือ871ก็ได้นะคะ นี่ก็คือเลขเด่นของ10เซียนลิขิตนะคะงวดวันที่1พฤศจิกายน2566แอดชอบเลขท้าย2ตัวนะคะ64 61 62 65 66 60แล้วก็67อันนี้เอาไปซื้อเลยค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาล ง่ายๆนะคะ ง่ายๆง่ายๆ ท่านมีสิทธิ์ถูกหวยนะคะ ท่านมีสิทธิ์ถูกหวยค่ะ10เซียนลิขิต งวดวันที่1พฤศจิกายนเด่น2แล้วก็6นะคะ ส่วนเลขท้าย2ตัวเด่น6และก็3ก็ลองเอาไปดูนะคะ มาดูหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็ เด่น6เช่นกันนะคะ หน้านี้ เด่น6เช่นกัน264หรือ164ก็ใช่นะคะ เลขท้าย2ตัวยังมาเด่น6อีก เลขท้าย2ตัว อันนี้เป็นเลขดับนะคะเนี่ย เลขท้าย2ตัว3 6 1 4 10เซียนลิขิตนะคะ10เซียนลิขิต ก็เอามาเป็น แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ท่านชอบหรือไม่ งวดวันที่1พฤศจิกายนรางวัลที่1 2ตัวมา1ตัวก็คือมา1นะคะ ก็มี16ถ้ามา2ก็มา24 34ส่วนเลขท้าย3ตัวก็มี บางหน้ามา6แต่ว่าหน้านี้เลขท้าย2ตัวมา3นะคะ มี36ที่มาชนกัน ก็ให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม10เซียนลิขิตนะคะแอดชอบเด่น1แล้วก็เด่น2นะคะ2ตัวนี้อาจจะมาตัวใดตัวหนึ่งเนาะแต่ว่าเขาว่ามา1ถ้ามา1ก็จะตรงกับเลข7เซียนนะคะถ้ามา1ก็จะตรงกับเลข7เซียนนี้ นี่ค่ะ7เซียนมา1ล่างนะคะ เอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สูตรเลขแห้งเลขท้าย2ตัว ดี 34 รอง 16 มี 36 กับ 46 นะคะ ที่มาชนกันเนาะ นี่คือเลขเด่น ข้อมูลรางวัลที่ 1 เลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 นะคะ รางวัลที่ 1 เลขท้าย 3 ตัวของรางวัลที่ 1 นี่ อันนี้เลขท้าย 2 ตัวของเลขท้าย 2 ตัวนะคะ เลขล่างเขาว่าเลขล่างนะคะ เด่น 3 นะคะ เด่น 4 ส่วนตัวรอง 1 แล้วก็ 6 ถ้า 16 นี้จะมาทั้งบนทั้งล่างนะคะ แอดคิดว่าต้องเข้าตัวใดตัวหนึ่งเนาะ ต่อไปเป็นปกหลังของ 10 เซียนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการสรรหาเลขเด่นนะคะ เลขเด่น มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ท่านกดไลค์กดติดตามแล้วนั่นก็คือท่านเป็นผู้ให้ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับแอดนะคะ แอดก็ขอกราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ ที่ท่านไม่ข้ามโฆษณา ที่ท่านเป็นกำลังใจให้ทุกๆงวดนะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ